จะได้ชินใส่เหมือนพี่เขาเนี่ยให้ใส่แบบนี้เนี่ยไปเลยลูกเออ
ไปพ่อ บอกอยู่ว่าถ้าไปพ่ออิหยังที่อยากได้ก็บอกคุณครู
มันก็สับสนอยู่แต่ว่า
เดี๋ยวแม่โอนไปก็ได้
เอาไว้กันเจอเรา
เพิ่นเพิ่นเอาแค่
ไปเลยค่ะขึ้นบนเลย
ส่งลูก
ร้อย
ค่ะไปลูกไป
เดินขึ้นไป
อืม
เดินไปเลยเดินไปเลยหอประชุมนะลูกไป
ไป แข่งกีฬา
ไปหอประชุมเลยลูกไปหอประชุม
เดินขึ้นไปเลย
ที่
เลย
อืม
เอาไปค่ะ
เป็นตะมวนเนาะอ้าวคุณครูเติงมาแล้วอ้าวครูเติงมาแล้วเออ
คันไหนก็ได้สบายสบาย
อืม
มาก่อนมาขนของขึ้นรถก่อน
เอาของขึ้นรถเลยลูก
มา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 
อ่ะคันละห้าสิบคันละห้าสิบคนนั่งได้เลย ก็จะมีหนุ่มๆฟุตบอล ฟุตบอลกันทอมสามทีม แล้วก็จะมีแวงแก้ว มีแวงแก้วแล้วก็มีฟุตบอลมาตรศาสตร์
เหลือไหมครับ
มามาเข้าถึงมานี่แหละเอาของขึ้นรถ
เหลือทีมทีมนั้นน่ะมันมันจะจะมีฟุตบอลน่ะเกลี่ยไปนิดนิด
ขนของขึ้นรถเลยลูกขนของขึ้นรถเลย
จริง ๆนั่งนั่งห้าสิบคนหลวมๆแต่นั่งได้เกือบหกสิบค่ะ
ได้อยู่ราคาหนึ่งมันหกสิบคน
อ่า
ค่ะ
มันมันจะมีสองคนเด็กของผักแพรวเขาบอกว่าเขาเขาขึ้น
มาเลยขึ้นขึ้นรถคันเดียวกับแวงแก้วได้เลย แวงแก้วบ้านปราสาทคันนั้นจะหลวมหน่อย แต่ว่าอีกคันนึงเนี่ย เต็ม steam
ฟุตบอลฟุตบอลกันท่อมมันเต็มเพราะว่าเด็กน้อยมันหาสิบหกคน
แมนแมนค่ะแมนค่ะคันหนึ่งให้กันทอมอีกคันหนึ่งที่เหลือร่วมกันไปเลยใครมาก่อนจองก่อนขึ้นรถเลยค่ะ
แล้วก็โค้ชเขาเกือบสิบคน ฮะ อัน
เสร็จแล้วเด็กๆขึ้นไปโอท็อปเลยนะคะเดี๋ยวจะไม่เชียร์
ไปน้ำอยู่บ่คุณครูไปน้ำบ่
ฮะ ไปค่ะ
อ๋อเป็นผู้จัดการเลย โอ้ถามถือคนตัวสนะเออ
ลูกๆกำลังเตรียมของ
ครับ
นายกมาให้โอวาทเองมื้อนี้
ครับกำลังสิไป
เอาวันนี้ท่านนายกมาเองนะคะลูก
เออเอาคืนของแล้วก็ไปฟังโอวาท
ๆ ค่ะ
ก่อนออกเดินทาง
ค่ะ
อืมโอ้ไปน้ำอยู่
ไปน้ำไปน้ำ
อ๋ออ๋ออ๋อฝากฝากเด็กๆ
สิบสามวัน
โอ้โอ้น้ำกดไปซะบ่
อ่าไปเชียร์เด้อคุณแม่
อืม
ไปเชียร์เด้อ
ไปเออเขาบอก
ไปตี
ไปได้ไปได้
เออ
ไม่ใช่ใช่
อืม
ค่ะ เอารถตู่ไป
อืม
ยกของไปวางก่อน
สิไปตะพอไม่ได้ละ
ค่ะ
อืมไปนอนอยู่วัดก็ได้ดอก
เอาเอาไปวางไว้ตรงนั้น
เอาขั้นนี้บ่
นี่รถหมอน
นึกว่าได้ขึ้นน้ำของพ่อใหญ่มนตรีบ่ได้ขึ้นน้ำใจนี่
ยื่นให้เขาลูกมันจังไหว
เออ ยื่นให้เขาแมน
ยื่นให้เขา
เออ
เขาอยากได้ไหวเขาก็ยื่น
เออ ยื่นให้ยื่นให้เลย
จำได้ว่าของ
อืมอืมมัดปากจักหน่อยลูกนี่ตัวนี้
สายชาร์จเอาของที่ใส่เอาออกนะลูก
ของมันสิหลุดออกนี่ มัดมัดกับมัดปากจักหน่อยนั่นมัดปากเลย ตัวไหนมันของมันสิหลุดออกมันสิเหียเลียราดอืม
เอาคุณยังม่วง
อันนี้มันปีย่างไปใช่บุนี่หาเข้าห้องน้ำบ่อ๋อแม่น้องปันปันเป็นผู้จัดการด้วยมาได้แท้
อ่าอันอันเล็กๆน้อยๆเอาขึ้นน้ำเจ้าของ
ในระหว่างทาง
ตั้งไว้ด้านล่างก่อน
อืม
เอาอันใหญ่ๆไว้เลย
อ๋อในนามอบจ
ไหนที่ว่าใช้ประจำเอาขึ้นไปด้วย
เออ เดี๋ยวมันหลือที่หลังมันหลือบ่ได้เด้
อืม
อย่าลืมอะไรเงินเอาออก
เอออันใดเข้าสิใส่น้ำทาง
ค่ะ
ของใหญ่ๆที่จะให้ขึ้นรถวางไว้เลยลูก
ตัวแทนอบจแล้วนักกีฬาอะไรบ้างเนี่ยเออนักกีฬาอะไรบ้างหนูฟุตบอล โอ้ กระโดดสูงเลยได้นี่ เพราะว่าตัวเบา เออโอ้ฟุตบอล
นั่งบนรถ ไปนั่งข้างหลังดีกว่า
มีแต่คนแลนไว้ไว้เด้นี่ฟุตบอลนี่บ่ธรรมดาเลยนี่เออโรงเรียนใดลูก
เรียกว่าโรงเรียนกำแพงวิทย์กำแพงวิทยาคม
อ๋อลูก
ขึ้นข้างบนอ่าข้างหน้าก็ได้
ถ้าคนเมาไปข้างบนเลยไม่ต้องลงข้างล่าง
ขึ้นข้างบนนะผู้หญิงอ่ะขึ้นข้างบนเลยให้ผู้ชายเขานั่งล่าง
ไปข้างบน
มันเมา มันเมา ไปมันมีมีของนงของนั่น
อ้าวว่าวดิ
ขึ้นข้างหน้าลูกละ
ว่าวดิขึ้นรถเลยบ่นี่
ให้ขึ้นไปก่อน เอาของไปว่างไปก่อนแล้วค่อยไปพบ
อ๋อ
เอาของไปจองก่อนลูกเอาของไปจองก่อนจะได้มีที่
อ๋อ จองที่จองที่
เออ
นั่ง
อ๋อเออเออเออจองที่จองที่
จองที่ให้เสร็จก่อน
อืมอืม
ไม่เรียนไม่ได้ขึ้นนั่งให้เสร็จก่อนค่ะ นั่งเลยค่ะ นั่งเลย นั่งเลย เออ นั่งเลย มาข้างในอีกสองที่
โอ๊ยหัวฉัน
อ๋อเออดี
เอาไว้นี่แหละ
ควบคุมจอมอนิเตอร์
นั่งเลย นั่งเลย
เออ
เป็นไปได้นั่งนั่งนั่งในโซนเราโซนเราโซนเราอย่างนี้นะค่ะ
ฝั่งนี้ค่ะ
เดี๋ยว
ฝั่งนี้หมดเลย
เดี๋ยวเพื่อนเขามาเขาก็จะนั่งเป็นโซนเขาอย่าให้ได้นั่งแยกกันหลาย
มาข้างหน้าให้มันหมดก่อน มันสีเมาข้างหลังแฮมเมาเด้อข้างหลังครับข้างล่าง
เออแล้วแต่มันจ้องอย่ามากันนะข้างสุด
ไอ้สองคนนี้จะนั่งไหนนั่งนี่เออมา
นั่งโซนหน้านี้เลยก็ได้
ข้างหลังหน้าพี่เขาก็ได้ไป
มาไอ้ป้าไปนั่งยิ่งเมารถนะข้างหลังอ่ะมา
หน้าพี่เขาก็ได้
อยากนั่งข้างหลัง เออนั่งซะ มีความสุขนั่งซะ นั่งแล้วกรุณาถ้าคนอื่นเขามาแทรกนั่งก็ต้องกะเชิญเขานั่งด้วยนะ อย่าเห็นแก่ตัวนะ
มันมีเศษใช่ไหม
ต้องนั่งเป็นคู่ให้เรียบร้อยนะคนอื่นไหนมาก็ให้เขานั่งได้ด้วยนะคะ
มันมีเศษคนหนึ่ง มันน่าจะมีเศษคนหนึ่ง
อย่าทำหน้าบูดใส่นะ
อ้าว
ใครเศษ
จองของวางแล้วไปพบนายก
มานี่
มาข้างหน้าว่าง
อ่า
พิซซ่ามานี่ก็ได้
เอาของวางแล้วไปพบนายกเอาวาง
อืม
วางของที่มันคิดว่าจะเป็นสัญลักษณ์ว่าฉันนั่งนี่นะ
บ่เอาทั้งหนาบ่พี่ซ่า
นั่งข้างหน้าได้นะลูกมันว่าง
นี่นะว่างอยู่นี่
มันจะได้ไม่เมารถเชื่อครูดินะ
เออ
มา
ผ่านมาก่อนแล้ว
เออ
ผ่านมาก่อนแล้วเมาแท้ข้างล่างกับข้างล่าง
ครูผ่านมาแล้วรู้ว่าเสื้อก็ตามเดี๋ยวครูบอกไว้เดี๋ยวความหวังดี
มาพี่สามันสิบ่เมาบ่วิ่งบ่เวียน
มา มาข้างหน้าพี่
นี่ว่างอยู่นี่
ปีนู้นน่าจะเอาเต็นท์กับสารมาไว้ข้างหน้าเนอะก็คือข้างหลังได้เลย
เออ ไม่ได้เห็นทางเห็นมองงานมองนี่น้ำตัว
เออ มาขึ้นมาเร็วๆมันเมารถนี่มันเมื่อยแห้งเด้อคุณสิบอก
เออ เออ เออเอาหอดก็ลงได้แล้วได้ที่แล้วก็ลงมาที่นี่
มาลงมาลงมา
อ่าลง
ลงมาไปหานายกก่อน
เราได้ที่แล้วก็ลง.